ทักทายพี่น้องบายในบ่พี่น้องคุณ พ่อหอยทาก มาหาพี่สังทองเหรอคะ พ่อหอยทากตามหาพี่สังทองเหรอคะ เจอหรือยังจ๊ะ พ่อหอยทากตามหาพี่สังทองใช่ไหมคะ เจอหรือยังนะจ๊ะ อืม อย่างงอนสิ มามองหากันก่อน หันไปไหน อย่าเพิ่งงอน อย่าเพิ่งงอน เย้ หาทางลงเลย เอ๊ะ ตัวใหญ่มาก เมืองพี่น้อง พุ่น บานออก อือ
ต่อไปหนาก็มันปลูกก็ใบก็ขีดอ่ะ
เป็นจังไดเป็นจังได
โลโลขีดก็กิโลกว่าแล้ว ใช่ไหม เราซื้อในปริมาณเยอะ
หนวดดู เลเซอร์ เลเซอร์ เจอหรือยังล่ะจ๊ะ พี่สังทองอ่ะ พ่อหอยทาก ดูหน้าตาหน่อยดิ อือหือ ปาก เอ้ย เยียกเยียกเลย อาอาอาไอ แงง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  อ่ะ คลิปนี้แค่นี้จ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะ กดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า